สวัสดีคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาไลฟ์ให้ความรู้นะคะ วันนี้พี่กัลก็มีหัวข้อดีๆนะคะ มาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะคะ จริงๆแล้วหัวข้อที่พี่กัลจะไลฟ์ในวันนี้เป็นหัวข้อเรื่องของทักษะชีวิตที่ใช้ในแม่ที่ให้นม คือแม่ที่ยังไม่คลอดแม่ตั้งครรภ์นะคะ หรือแม่ที่วางแผนจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก็เข้ามาฟังกันเพื่อเก็บ ทักษะ ที่พี่กัลจะแนะนำเนี่ยไปใช้แต่ในคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้วนะคะ ก็เข้ามาฟังได้แล้วก็ช่วยแสดงความคิดเห็นค่ะว่าคุณแม่เนี่ยเจออุปสรรคอะไรแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยใช้ทักษะเรื่องอะไรที่ทำให้เราผ่านมาถึงณวันนี้นะคะ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่พี่กัลอยากพูดมากบอกตรงๆนะคะ เรื่องของทักษะชีวิตที่สำคัญนะคะ 6 ทักษะที่พี่กัลรวบรวมมาวันนี้ในการที่เราคนนึงนะคะ คุณแม่ท่านหนึ่งหรือมนุษย์แม่คนหนึ่งที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้สำเร็จเนี่ย หรือจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้เนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาบ้างและต้องใช้ทักษะชีวิตอะไรที่ทำให้เราผ่านอุปสรรคนั้นมาได้เนาะ สำหรับหัวข้อช่วงต้นเราจะไลฟ์ให้ความรู้นะคะซึ่งท้ายแล้วก็เป็นการตอบคำถามนะคะ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ ก็เข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วเนาะ ใครเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้กับพี่กัลด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่กัลนะคะ เอาละค่ะ จริงๆแล้วแม่ที่ให้นมทุกคนนะคะ หรือว่าคุณแม่ลูกอ่อนเนี่ยส่วนใหญ่การเลี้ยงลูกเนี่ยมักจะมีอุปสรรค อุปสรรคมาก อุปสรรคน้อย ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล แต่ละครอบครัว แล้วทีนี้คุณแม่จะผ่านอุปสรรค ไปได้อย่างไรนะคะ ก็คือต้องใช้ทักษะชีวิตที่พี่กัลจะพูดมาที่พี่กัลจะพูดในหัวข้อเนี่ยค่ะ เพื่อให้ก้าวผ่านปัญหาแล้วก็เลือกทางเดินค่ะ ว่าจะนมแม่ล้วนนมแม่บวกนมผสม หรืออาจจะนมผสมไปเลย ก็คือมันอยู่ที่การตัดสินใจตรงนี้เลยค่ะ เรื่องของการใช้ทักษะชีวิตเนาะ ซึ่งพี่กัลทำคลินิกนมแม่ ปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 5 นะคะ การที่พี่กัลทำคลินิกนมแม่มา พี่กัลก็จะเจอคุณแม่หลายรูปแบบนะคะ คุณแม่ทุกท่านที่เข้ามาหาพี่กัลก็คือคุณแม่ที่มีปัญหา พี่กัลก็จะพบว่าคุณแม่บางท่านก็ก้าวผ่านปัญหาไปได้ง่าย ๆนะคะ แค่ได้รับคำแนะนำเล็กน้อยนะคะ บางท่านก็ต้อง ให้คำแนะนำหลายรอบนิดนึงกว่าจะผ่านไปได้นะคะ หรือบางท่านนะคะ ก็ตัดสินใจเลือกนะคะ เลือกที่จะยุติการให้นมแม่เพราะว่า มันมีอุปสรรคมากเกินกว่าที่คุณแม่จะก้าวผ่านไปได้นั่นเองค่ะ ซึ่งค่ะมาแบ่งปันกันดีกว่าค่ะ ว่าใครเจออุปสรรคอะไร แล้วก็แก้ไขปัญหายังไงแล้วก้าวผ่านมันได้ไหมทำให้เราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ถึงทุกวันนี้นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เอาละค่ะมาแล้ว พี่กัลจะตอบมาให้ความรู้ก่อนเลยนะคะ เรื่องของทักษะชีวิตนะคะ ทักษะชีวิตก็คืออะไร ทักษะชีวิตนะคะ คือความสามารถในการ แก้ไขปัญหาที่ต้องเผชิญในชีวิตประจำวันนะคะ ในที่นี้พี่กัลกำลังพูดถึง ทักษะชีวิตในมนุษย์ที่ แม่ให้นม แม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ ว่าเราจะผ่านมันไปแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยนมแม่สำเร็จไหมนะคะ เราจะใช้ทักษะอะไรบ้าง นอกจากเราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่สำเร็จแล้วพี่คิดว่าสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้ว มีความสุขค่ะ ถ้าคุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้วคุณแม่เครียดนะคะ เครียดมากนะคะ พี่กัลก็ไม่ได้สนับสนุนให้แม่ไปต่อนะ คือบางทีคนเราก็ต้องเดินทางสายกลางนะคะ เพื่อให้ชีวิตเนี่ย balance มีความสุข ครอบครัวมีความสุข แต่ถ้าเกิดแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้วแม่เครียดมากแทบจะแบบซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้สนับสนุนเนาะเน้นให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้วมีสำเร็จแล้วก็มีความสุขนั่นเองค่ะ ทักษะแรกค่ะ ทักษะแรกคือทักษะเรื่องของการตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจเป็นความสามารถในการตัดสินใจว่าเราจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไหมนะคะ เราจะไปต่อดีไหม เราจะยุติการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไหมนะคะ อันนี้เป็นการทักษะที่เราจะตัดสินใจ ได้นะคะ เราต้องใช้ทักษะการตัดสินใจอย่างมีระบบไตร่ตรองแล้วอย่างดีนะคะ ว่าการตัดสินใจเนี้ย เป็นการตัดสินใจที่ถูกที่สุดสำหรับเราแล้วก็ครอบครัวและก็ลูกของเรานะคะ ทักษะที่2เลย ทักษะการแก้ปัญหานะคะ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในปัจจุบันพี่กัลพบว่าคุณแม่ส่วนใหญ่ค่ะจะประสบปัญหานะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ เริ่มจากคุณแม่ที่ผ่าคลอดแม่ผ่าคลอดก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของน้ำนมมาช้าค่ะ แม่ที่ลูกกับแม่ต้องแยกจากกันหลังคลอดในน้องที่มีปัญหา คุณแม่ก็จะได้ไม่ขาดการกระตุ้นเต้า แม่กลุ่มนี้ก็จะมีน้ำนมมาช้า นี่คือปัญหาหรืออุปสรรคที่คุณแม่หลายท่านก็อาจจะเจอนะคะ ซึ่งไม่เหมือนสมัยโบราณนะคะ ที่ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยเป็นไปโดยธรรมชาติคลอดโดย หมอตำแยคลอดเสร็จลูกกินเต้านม ลูกไม่ต้องไปอยู่ตึกเด็กอะไรนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีการคัดกรองภาวะสุขภาพเด็กเหมือนเช่นปัจจุบันนะคะ ดังนั้นค่ะ ทักษะในการแก้ไขปัญหาเนี่ย สำคัญมากเลยค่ะ ว่าแม่จะแก้ไขปัญหาได้ไหม การแก้ไขปัญหาที่ดีคือต้องแก้ไขอย่างมีระบบ แล้วก็ คุณแม่ก็ต้องไม่เครียดเกินไปเช่นกันค่ะ ทักษะการคิดนะคะ คิดอย่างมีวิจารณญาณ หมายความว่าคุณแม่ต้องไตร่ตรองมาดีแล้วค่ะ แม่ถึงตัดสินใจ อย่างเช่น กรณีที่ลูกได้น้ำนมไม่พอ คุณแม่ต้อง หาข้อมูลว่าลูกของคุณแม่ได้นมไม่พอจริงไหม หรือคุณแม่คิดไปเองว่านมไม่พอ ถ้าคุณแม่ใช้ทักษะคิดแบบวิจารณญาณที่ดี คุณแม่ประเมินแล้ว โอเค ลูกนมไม่พอจริง คุณแม่ก็สามารถเสริมนมผสม หรือว่าเสริมนมให้กับลูกได้นะคะ โดยที่ไม่ทำให้ลูกของคุณแม่เกิดปัญหาตามมาทีหลัง คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สุขภาพไม่แข็งแรง ตัวเหลือง น้ำหนักไม่ขึ้น อันนี้นะคะ แต่ในกลับกันถ้าคุณแม่คิดแล้วไตร่ตรองแล้ว หาที่ปรึกษาเรียบร้อยแล้วเอ้ยลูกแม่นมพอนะแต่อาการที่ลูกร้องเนี่ยเป็นเรื่องของ การต้องการอุ้มลูกเหงาอยากให้อุ้มนะคะไม่ได้เรื่องของนมไม่พออันนี้ก็คือ คุณแม่ต้องใช้วิธีการคิดนะคะค่อนข้าง อย่างดีมีวิจารณญาณเพื่อตัดสินใจนะคะ ทักษะที่4แล้วนะคะเรื่องของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ สำคัญมากเลยค่ะในการเลี้ยงลูกไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะโดยเฉพาะคุณแม่ที่อยู่ในครอบครัวใหญ่ ครอบครัวที่มีปู่ย่าตายายอยู่ด้วยนะคะทำยังไงตัวคุณแม่มีความรู้แล้วจะทำยังไงให้คุณพ่อรู้ให้คุณย่าคุณยายคุณปู่รู้นะคะคุณพ่อคุณแม่ต้องมีการสื่อสารนะคะที่ทำให้ทุกคนยอมรับในความคิดของแม่ในความรู้ที่คุณแม่มีเอาง่ายๆอย่างเรื่องป้อนน้ำค่ะ เด็กแรกเกิดถึง6เดือนกินนมแม่อย่างเดียวไม่ป้อนน้ำทีนี้แต่คุณย่าคุณยายบอกว่าเฮ้ยป้อนน้ำป้อนน้ำสิตาจะได้ใสตัวจะได้ไม่เหลืองอันนี้นะคะ คุณแม่จะทำยังไงนะคะให้คุณย่าคุณยายทราบว่าอันเนี้ยเราปัจจุบันเนี้ยเขาไม่ป้อนน้ำแล้วอันเนี้ยก็ต้องใช้ทักษะในการสื่อสารเพราะเราจะต้องสื่อสารกันอย่าง สันติวิธีไม่ทำให้โกรธกันนะคะบางที แนวทางการเลี้ยงลูกของแต่ละบ้านก็ต่างกันนะคะ หมายความว่าคุณแม่ก็เลี้ยงแบบนึงคุณย่าคุณยายก็อยากจะเลี้ยงอีกแบบนึงนะคะอาจจะทำให้เกิดปัญหากระทบกระทั่งกันได้นะคะทีนี้ เราก็จำเป็นต้องอยู่ร่วมกันถูกไหมคะเราก็ต้องไปทางเดียวไปด้วยกันให้ได้ดังนั้นเราก็ต้องใช้ทักษะสื่อสารนั่นเองค่ะ ทักษะที่5นะคะทักษะการจัดการกับอารมณ์นะคะ เราจะต้องรับรู้คุณแม่ต้องมีความสามารถในการรับรู้อารมณ์ตัวเองว่าตอนนี้เฮ้ยตัวเองรู้สึกแบบ มีความรู้สึกโกรธเศร้าไม่ไหวแล้วนะคะยังไงนะคะเพื่อที่เราจะจัดการอารมณ์ได้อย่างเช่นนะคะเวลาที่คุณแม่รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราอยู่ณสถานการณ์ตรงนี้แม่จะ รู้สึกตัวเองจะเป็นซึมเศร้าตัวเองต้องหาใครสักคนมาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ต้องรับรู้อารมณ์ตัวเองตรงนี้เพื่อจัดการกับอารมณ์ที่คุณแม่เกิดได้นะคะ เพราะว่าการที่เรามีความเศร้า อารมณ์โกรธอะไรต่างๆจะส่งผลนะคะต่อน้ำนมด้วยแล้วก็ส่งผลต่อลูกด้วยเพราะเราจะอารมณ์เรามันจะแสดงออกนะคะลูกอาจจะต้องเป็นคนรับอารมณ์ของเราตรงนี้นะคะ และทักษะสุดท้ายค่ะทักษะการจัดการความเครียดนะคะ ขอเสียงคุณแม่หลังคลอดหน่อยนะคะคุณแม่หลังคลอดท่านใดที่มีความเครียดนะคะแล้ว จัดการความเครียดที่ตัวเองมียังไงนะคะมาแบ่งปันกับคุณแม่ที่เข้ามาฟังไลฟ์พี่กัลบ้างนะคะว่าเราจัดการความเครียดแบบไหนกันบ้างนะคะ คุณแม่นะคะพี่กัลจะบอกเลยคุณแม่ต้องสามารถจัดการความเครียดได้ไม่งั้นแม่จะ น้ำนมน้อยแล้วก็ไม่มีความสุข นะคะ เวลาที่คุณแม่จะการเลี้ยงลูกนะคะคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่จะค่อนข้างมีความเครียดเยอะนะโดยส่วนตัวพี่กัลคิดว่าอย่างนั้นเพราะคุณแม่คาดหวังแล้วก็ตั้งเป้าว่าเฮ้ยฉันจะต้องนมแม่ล้วนฉันจะต้องเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้ได้ฉันต้อง success ฉันต้องสำเร็จ มันทำให้เรากดดันตัวเองพอกดดันตัวเองมากๆเนาะ อะไรที่มันดูแบบไม่ถูกต้องไม่ถูกไม่ควรคุณแม่ก็จะแบบ ไม่ถูกใจอ่ะมันก็เครียดแบบนี้นะคะ ซึ่งนั่นเองมันก็ทำให้น้ำนมพานหดไปด้วยปัญหาต่างๆก็ตามมานะคะ ดังนั้นคุณแม่ต้อง สามารถจัดการความเครียดที่คุณแม่มีบางคนนะคะ บอกพี่กัลว่าเลี้ยงลูกเนี่ยเครียดๆนะออกไปแค่เซเว่นเนี่ยหายเครียดนะคะ หรือบางคนก็บอกว่าขอเวลาแค่ดูละครที่ชอบ ซีรีส์ที่ชอบ ฟังเพลงที่ชอบ แค่แป๊บเดียวช่วงอาบน้ำนะคะเขาก็ยังรู้สึกว่าเขาหายเครียด อันนี้เป็นวิธีการคลายความเครียดหรือจัดการความเครียดที่คุณแม่หลายท่านนะคะ ก็คือมาแชร์ให้พี่กัลฟังนั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะเรามาแบ่งปันกันดีกว่าว่าคุณแม่นะคะ จัดการความเครียดยังไงกันบ้างนะคะ เมื่อเราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้วเกิดความเครียดนะคะ